สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
อันนี้มันอยู่ไงวะแม่อันนี้
มาดูนะคะลูกหลานนะคะ
เฮ็ดหยังน้ อบาดนี้น้อบาดน่ะ หืม
น้องตูนยังไม่เปลี่ยนชุดเลย ชุดตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย โอ้ยดูพี่ใหญ่ทำอะไรก่อนนะคะ คนหนึ่งก็ได้คุณ
มันเป็นเงื้องักงักอยู่นี่
คุณดี <laughs> พักกันกินละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำใสใจจริงเออ
มันเป็น โอ้ยตายยังไงเนาะงงงงัก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่อยู่นี่
คือว่า
นี่ล่ะค่ะเบิ้งอโลดโอ้มือนี่แต่งตัวรอเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสืองามแท้ๆพุ่นน่ะ
ครับสวัสดีครับท่านเอฟ ซี ครับ
พุ่นน่ะเบิ้งแน่พุ่นน่ะ
อ่ะเบิ้งเบิ้งด้วยล่ะเนี่ยผู้ใดเป็นเอ่ยเป็นน้องเนี่ยเบิ้งใส่กันดู
โอ้
อันนี้พี่สาวนะครับ
ย
นี่ไผเป็นเอ่ยเป็นน้องเบิ้งดู
โอ้ยเบิ่งแน่เอ้ยไม่เฮ็ดเปิ้นเวินอยู่
อันนี้เอ้ยไง
เบิ้งดูเนี่ยไผเป็นเอ่ยเป็นน้องกันเนี่ย
แม่คนที่สองครับ
ปาโท เอฟ ซี อิสาแล้วอย่าอิสาเด้ออย่าอิสาเด้อ
แม่คนที่สองครับ
พระชัน
เนย
พระชัน
ฝากด้วยครับนี่ป้าเบี้ยว เป็นลูกสาวใหญ่ของปู่ผ่องยาผ้า ครับ เป็นพี่สาวลุงพล
พักกันพ่อละบ่น้ำใสใจจริงพ่อเลยยัง
เอามา
ยังครับยัง
เบิ่งแม่เจ้าเอ้ยข่อยเบมือหาแตะน้ำนองมาได้โอ้ยเนาะพุ่นน่ะ
ผมก็ได้เอาลูกเอ้ยมัน
หน้าขาวให้เปิ้นเวินอยู่
นั่งน้ำเนาะ
อืม อ้าวจินมี่ไปหาน้ำใสใจจริงมาให้ให้แม่แม่ทาบอนเนี่ยนะนะน้องจิมมี่ ไปเมซี่เบิ่งนี่เห็นลูกสาวเพิ่นก็ได้โอ้ย เบิ่งโลดพุ่นน่ะ ลูกหลานเล่นเลย
น้องจินนี่ก็โอ้สบายแล้วแล้วไปญี่ปุ่นเนาะ
เบิ่งเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องแบบบ้านอยู่แบบสบายสสบายสไตล์บ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ นอนนั่งสบายสบายค่ะ นี่ก็เตรียมตัวสิไปบ้านข้อเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอาแก้วเกลือไปล้างไว้สิ
ชีวิตนี้ขาดน้ำใสใจจริงไม่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง อืม
ชีวิตนี้ใช้นี่อย่างเดียวกับบ่แม่นบ่ มันเป็นลิขสิทธิ์เขาเจ้าเลยเนาะชีวิตนี้ใช้นี่อย่างเดียว ลิขสิทธิ์เขาเจ้าเลย
พ่อจะเอาโทรศัพท์ไหม
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์พ่อ
เอาจังได๋ก็พุ่นละพ่อกันนี่พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นละบันพ่อ
เอาทำไมพ่อชาร์จอยู่ ก็เอาโทรศัพท์หนูมาให้พ่อถือไว้หนูทำงานบ้าน
ทาน เอาเพชร
โทรศัพท์พ่อชาร์จอยู่มันยังไม่เต็มอ่ะ
พ่อของนกยุงเนาะผัวของป้าอ่อนเออ
พ่อบอกให้ทำงานบ้านโทรศัพท์ให้วางกันก่อน
ทาน้อง ชายอีกคนนึงเป็นอ้ายของ
เนี่ยมาเก็บอ่ะเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
ลุงพล หาเพิ่นแต่ว่าท่านได้ไปง่าย จังได้ก็เออให้ให้ให้เบิ่งเด้อ บ่มีหยังดอก อีตนเบิดทุกคนแต่ว่าคือเว้าเนาะ
ไปสิเตรียม สิเอ้ยเตรียมมัดทาสีด้วยนี่ ทาสีหลังคาบ้านให้แน่นี่
แหละ
เบิ่งแล้วล่ะบ่จบแล้วบ่
เลยยังไงเลย
พูดน่ะ โอ้ยเสียงพระเอกใหญ่ใส่เบิ่งเอามาเบิ่งดูพระเอกใหญ่ ปุ้ยพระเอกพ่อพระเอกตัวนั้น เอ้ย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  แม่ แม่เออเออฮู้บาทนี่แม่ยังเนาะครูลงยาวๆบาทนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี่
ก็มีแต่หน่อย
อืม
การ์ตูน
พี่แหล่มา
เพิ่
ไปครับ
นั่งนั่งพี่แหล่
งค่ะคุณเอฟซี
ฮะ
ครอบครัววิภาสิอยู่จังซี่แหละค่ะอยู่มอๆแม่ๆแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเตรียมตัวสิพากันไปอั่น บ้านข้อนะคะเนาะ บ้านปู่พองค่ะบ้านเกิดปู่พอง
เฮ็ดบุญหาพ่ออุ้ย
บ้านปู่ทวดเนาะค่ะเนาะ สิไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นค่ะไปเฮ็ดบุญให้ปู่ทวดค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นั่นละเดี๋ยว ไปก็สิไปบ่ไป แต่ว่าบ่ไปบ่เหลียวเลยเนาะ
ตัดไปอ่ะ
เราจะปล่อยไหมล่ะ <laughs>
โอ้เพิ่นบอกขยับไปเอ
จะปล่อยอ่ะ เออขยับไปหน่อย
อ
แต่กินไม่ได้
แม่ ขยับไป เพิ่นอยากนั่งนำโอ้ย
เอาที่เรียนไม่ได้น้องไม่รู้
อืม
ไม่ให้รู้เป็นนี่เนี่ย
อืม
ต้องต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อย
บ่กินละบ่มะมะมี่ต้มมะมี่มาม่าบ่กินละบ่มื้อนี้ฮึอ้าปากเลยสิ
อย่างงอนแล้ว
เออ
เอาละบอก
หาวแล้ว
มาพี่มานอนน้ำตายเร็วๆ การ์ตูน มาคุณ คุณน่ะ
ไปทางใดล่ะแม่เฒ่า
รอแล้วนอนแล้วมาพี่มาพี่ มานอนน้ำตา
เฮ้อ
ตาตั้งเต็มรอดู
เออนอนกับ ตาอ้วนก็ได้นอนกับตาอ้วนก็ได้
ตา เลิกติ๊กรออยู่
ฮะ
ติ๊กรออยู่
จิ๊บรออยู่
แต่ตัวมันหายไปอีกล้อหนึ่งไปหามาอีกล้อหนึ่งไป
เปิดเกม
ไปหามา
กัน
ไปไปหามา
แล่นแล้ว โอ้ยเหมือนนั้นแล่นตลอดเลย
ไป
ถอดจะแล่น
ตัวนี้ แม่ตัวเร็ว
บัดนี้เพิ่นเพิ่นหอดใจแล้ว
ป้าออนก็ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ